ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าวัตถุดิบเราเนี่ยมีกี่ type นะครับ หลักๆนะครับก็จะเป็นของที่อุณหภูมิทั่วไปนะครับเป็นของแห้ง มีของ frozen แล้วก็มีของที่เป็น chill นะครับ ต้องบอกว่าของ frozen นะครับค่อนข้างส่งได้ยากครับ แต่ยากในระดับที่ control ได้ก็คือลบ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยถือว่าดูแลได้แล้ว แต่สิ่งที่ค่อนข้าง sensitive มากๆก็คือของที่อยู่ในอุณหภูมิ chill นะครับก็คือประมาณ ศูนย์ถึงสอง องศา ตรงนี้ครับเรียกว่าถ้าอยู่ในห้องที่มันเย็นมากเกินไป วัตถุดิบพวกนี้จะกลายเป็นน้ำแข็ง ทีนี้พอถึงหน้าร้านนะครับขายแบบ defrost ออกมาเนี่ยคุณภาพวัตถุดิบลดแน่นอน ตรงนี้นะครับเราก็ต้องเลือกขนส่งที่ไว้ใจได้เรียกว่ามี checklist ของอุณหภูมินะครับตั้งแต่ออกจาก warehouse เลยจนถึงหน้าร้านเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ว่าเวลาไหนอุณหภูมิเท่าไหร่เพื่อให้ไม่เกิด defect กับวัตถุดิบของเราที่ส่งไปหน้าร้านนะครับผมอีกตัวนึงก็คือตัวของแห้งตัวนี้ค่อนข้างไม่ซีเรียสครับขอแค่ว่าเป็นอุณหภูมิที่ไม่ร้อนมากจนเกินไป ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาหรือ สามสิบห้า องศาอะไรอย่างเงี้ยครับที่วัตถุดิบพวกนี้สามารถอยู่ได้ แต่ถ้าไปเจอขนส่งที่เขาเรียกว่าวิ่งตากแดดทั้งวันจอดรถตากแดดทั้งวันอุณหภูมิ หกสิบเจ็ดสิบ อย่างเงี้ยครับเวลาอยู่ในรถของอาจเสียหายได้นะครับก็ต้องเลือกใช้บริการของขนส่งที่เหมาะสมด้วยครับผม